กฎแห่งกรรม เรื่อง รากเหง้าความทุกข์แท้จริง จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นศาสตร์ที่มุ่งจะตอบปัญหาที่ว่า ทำอย่างไรเราจะเข้าถึงความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงได้ มนุษย์ทั้งหลายมักจะมองข้ามเรื่องความพ้นทุกข์ แต่มุ่งความสนใจไปที่การแสวงหาความสุข เพราะไม่รู้ว่า ความจริงร่างกายจิตใจนี้เป็นกองแห่งความทุกข์แท้ๆ ไม่มีทางทำให้เกิดความสุขถาวรได้จริง ยิ่งดิ้นรนหาความสุขหรือหนีความทุกข์เท่าไหร่ หรือมากเพียงใดก็ตาม จิตใจก็ยิ่งมีภาระและความทุกข์มากขึ้นเพียงนั้น เพราะไม่ว่าจะดิ้นรนเพียงใด ความสุขที่ได้มาก็ไม่เคยเต็มอิ่ม หรือมิฉะนั้นก็จืดจางไปอย่างรวดเร็วเสมอ ความสุขนั้นก็เหมือนสิ่งที่รอการไขว่คว้าช่วงชิงอยู่ข้างหน้า เหมือนจะคว้าได้ แต่ก็จะหลุดมือไปรออยู่ข้างหน้าต่อไปอีก เป็นเครื่องยั่วและเร่งเร้าให้เกิดการดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา โดยหวังที่จะได้ครอบครองความสุขอันถาวรให้ได้ แท้จริงแล้วความสุขที่พวกเราเที่ยวแสวงหากันนั้น เป็นเพียงภาพลวงตาที่ไขว่คว้าไม่ถึง เรามักคิดว่า ถ้าได้สิ่งนั้นมา ถ้ามีสิ่งนี้ ถ้าไม่เจอสิ่งโน้นก็จะมีความสุข เราไปหลงว่าความรู้ ทรัพย์สินเงินทอง ครอบครัวญาติมิตร ชื่อเสียง อำนาจ ความสนุกสนาน สิ่งต่างๆเหล่านี้คือตัวแห่งความสุข เราเอาแต่ดิ้นรนแสวงหาความสุขโดยไม่รู้จักความสุขที่แท้จริง ในพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้แสวงหาความสุข ชนิดที่เป็นภาพลวงตานั้น แต่จะสอนให้เรียนรู้ความทุกข์ซึ่งเป็นความจริงของชีวิตมนุษย์ มีแต่พระพุทธศาสนาเท่านั้นที่ตอบปัญหาเรื่องความทุกข์ไว้โดยตรง รวมทั้งบอกสาเหตุของความทุกข์นั้นๆและบอกวิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์สิ้นเชิงเอาไว้อีกด้วย ถ้าเราได้ศึกษาในเรื่องความทุกข์เมื่อใดแล้วเข้าถึงความพ้นทุกข์เมื่อนั้น จะได้พบกับความสุขอันเต็มบริบูรณ์ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตานี้ทันที บางคนอาจจะมองเลยไปอีกว่า พระพุทธศาสนามองโลกในแง่ร้ายเกินไป คือมองว่าชีวิตมีแต่ความทุกข์ ประเด็นนี้ต้องขอแขวนไว้ก่อนเป็นการชั่วคราว เพราะถ้าอธิบายกันในตอนนี้ก็จะกลายเป็นการถกเถียงทางปรัชญาไป เพียงท่านได้ฟังได้อ่าน ในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ หรือรู้ในเรื่องราวของความทุกข์ตามแนวทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ก็จะเห็นความเป็นจริงโดยไม่ต้องเสียเวลาถกเถียงกันอีกเลย ความทุกข์คืออะไร พระพุทธศาสนามองความทุกข์ไว้อย่างลึกซึ้ง และหลายแง่หลายมุม มากกว่าความทุกข์ที่พวกเรารู้จักกันโดยทั่วๆไป กล่าวก็คือ ทุกขเวทนาคือความทุกข์ทั่วไปที่พวกเรารู้จักอยู่แล้ว อันนี้ก็ได้แก่ความทุกข์กายทุกข์ใจนั่นเอง สำหรับผู้ที่ไม่เคยเจริญสติอาจจะรู้สึกว่านานๆทุกขเวทนาจึงเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง แต่ผู้ที่เจริญสติอยู่จะพบว่าทุกขเวทนาเกิดขึ้นบ่อยมาก เช่น ถ้าเรามีสติรู้กายอยู่ จะพบว่าความทุกข์เหมือนกับสัตว์ร้ายที่วิ่งตามทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา ทำให้ต้องคอยเปลี่ยนอิริยาบถ ต้องกิน ต้องดื่ม ต้องขับถ่าย ต้องอาบ ต้องเช็ด ต้องล้าง ต้องเกา ต้องหายใจเข้า ต้องหายใจออก อะไรต่างๆนานาเหล่านั้น แทบไม่ได้หยุดพักเลย บางคราวมีความป่วยไข้อันเป็นความบีบคั้นที่รุนแรง และท้ายที่สุดเมื่อหมดกำลังวิ่งหนีในความทุกข์นั้น เราก็จะถูกความทุกข์ทำร้ายเอาจนถึงต้องเสียชีวิตก็มี ยามใดที่ทุกขเวทนาบรรเทาลงแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าเป็นความสุข แต่ไม่นานนักความทุกข์ก็ตามมาทันอีก หากมีสติรู้อยู่ที่จิตใจก็จะพบว่า จิตของเรานั้นเกิดความเครียดขึ้นแทบจะตลอดเวลา ยามใดมีความเครียดน้อยลง ก็รู้สึกว่าเป็นความสุข ยามใดมีความเครียดมากขึ้น ก็จะรู้สึกว่าเป็นความทุกข์ ทุกขลักษณะทุกชนิดนี้ไม่ใช่ความทุกข์ ในความหมายทั่วๆไปที่ใครๆรู้จัก แต่มันเป็นลักษณะทั่วไปของสิ่งที่เป็นสังขาร คือร่างกายจิตใจและสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านี้ ที่ว่าสังขารทั้งหลายไม่อาจคงทนอยู่ได้ตลอดไป ดังนั้น ตามความหมายนี้กระทั่งความสุขก็มีลักษณะเป็นความทุกข์เช่นกัน คือมีความทนอยู่ไม่ได้ เรื่องทุกขลักษณะนี้จะเห็นชัดขึ้นเมื่อได้ลงมือเจริญสติ ในชั้นนี้จึงควรทราบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ความทุกข์เพราะตัณหา ทุกชนิดนี้เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับคนและสัตว์ทั้งหลาย อยู่แทบตลอดเวลา แต่หาผู้มองเห็นได้น้อยนัก ส่วนนักปฏิบัติธรรมะ พอจะมองเห็นความทุกข์ชนิดนี้ได้บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เจริญสติ โดยใช้อารมณ์เป็นฝ่ายนามธรรม ซึ่งจะเห็นว่า สมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ คือเห็นว่าถ้าหากจิตเกิดความอยากหรือที่เรียกว่าตัณหาและความยึดถือ หรือที่เรียกว่าอุปาทาน คือตัณหาที่มีกำลังกล้านั่นเอง ในรูปนามและอารมณ์ทั้งหลายแล้ว จิตก็จะเกิดความทุกข์คือความอึดอัดขัดข้องทั้งหลายขึ้นมาทันที แต่ถ้าหากจิตปราศจากความอยากและความยึดถืออารมณ์ จิตก็จะไม่ทุกข์แต่กลับจะทรงตัวอยู่อย่างเด่นดวงมีสภาพรู้ตื่นเบิกบานและมีความสุขอยู่โดยตัวของมันเอง ผู้ที่ปฏิบัติจิตดีเกิดปัญญาเต็มที่ในระดับนี้ จะมีสมาธิบริบูรณ์ คือจิตจะตั้งมั่นอยู่ได้โดยไม่ต้องระวังรักษาอีกต่อไป อันเป็นภูมิธรรมในระดับพระอนาคามีนั่นเอง ท่านที่เข้าถึงภูมิธรรมชั้นนี้บางท่าน จะเกิดความนิ่งนอนใจไม่ขวนขวายปฏิบัติต่อไป เพราะมีจิตที่ตั้งมั่นเด่นดวงเป็นที่พึงพอใจอาศัยและปลอดภัยและมีความสุขมากอยู่แล้ว ต่อไปคือทุกขสัจจะหรือขันธ์คือทุกข์ชนิดนี้เป็นทุกข์ที่ลึกซึ้งที่สุดผู้ที่เข้าใจความทุกข์ชนิดนี้อย่างแจ่มแจ้งเท่านั้นที่จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เพราะการรู้จักเพียงทุกขเวทนาเป็นเรื่องสามัญที่ใครๆก็รู้จัก การรู้จักทุกขลักษณะก็เป็นสิ่งที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานแม้เมื่อยังเป็นปุถุชนอยู่ก็รู้จัก การรู้จักทุกข์เพราะตัณหาก็ยังไม่ใช่ปัญญา ที่ถึงที่สุดเพราะยังเห็นว่าจิตบางอย่างเป็นสุขและจิตบางอย่างเป็นทุกข์อย่างมากที่สุดก็เข้าถึงธรรมะได้ในระดับพระอนาคามี เพราะจิตมีปัญญาเข้าใจว่าถ้าเกิดความอยากและความยึดถือ จิตจึงจะเป็นทุกข์ จิตจึงพอใจที่จะตั้งมั่นไม่แสวงหาอารมณ์ภายนอก อันเป็นที่ตั้งแห่งความอยากและความยึดถือ แต่กลับหันมายึดมั่นในตัวจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเสียเอง ต่อเมื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐานต่อไป จนปัญญาแก่รอบถึงที่สุดอย่างแท้จริง จึงจะเห็นทุกขสัจจะอย่างแจ่มแจ้งว่าขันธ์หรือรูปนามหรือกายใจนั่นแหละคือทุกข์ จะมีความอยากและความยึดมั่นถือมั่นหรือไม่ รูปนามนี้ก็เป็นทุกข์อยู่โดยตัวของมันเองอยู่แล้ว นอกจากทุกข์ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น และนอกจากทุกข์ไม่มีสิ่งใดดับไป ไม่ใช่ว่ากายนี้จิตนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้าง หากแต่เป็นทุกข์ล้วนๆเลยทีเดียวเพียงแต่ทุกข์มากหรือทุกข์น้อยเท่านั้นเอง เมื่อปัญญาแก่รอบจนความทุกข์คืออะไร วิถีแห่งความรู้แจ้งเข้าใจว่าขันธ์เป็นทุกข์แล้ว ก็เป็นอันเข้าใจอริยสัจแจ่มแจ้ง คือรู้ว่าเพราะมีสมุทัยจึงเกิดความทุกข์ และเพราะไม่รู้ทุกข์จึงเกิดสมุทัย เกิดเป็นวัฏจักรที่หมุนวนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ต่อเมื่อรู้แจ้งทุกข์จนปล่อยวางทุกข์ได้แล้ว สมุทัยก็เป็นอันดับโดยอัตโนมัติ และนิโรธหรือนิพพานจะปรากฏแจ่มแจ้งอยู่ต่อหน้าต่อตา วัฏจักรก็เป็นอันคว่ำทำลายลงในขณะนั้นเอง ผู้เห็นแจ้งว่าขันธ์หรือรูปนามเป็นทุกข์มีวิชาละอวิชชาได้ จะสามารถปล่อยวางความยึดถือในขันธ์หรือรูปนามลงได้อย่างเด็ดขาดและหมดจด เหลือแต่สภาวะที่เป็นทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์ ทำให้ความอยากในเรื่องของตัณหาอุปทาน ที่จะให้รูปนามของเราเป็นสุขและปราศจากทุกข์หมดไปโดยอัตโนมัติ จิตจึงหมดความดิ้นรนหรือการทำงานทางใจ ที่จะแสวงหาความสุขและหลีกหนีความทุกข์ จิตจะปล่อยวางและไม่หยิบฉวยรูปนามใดๆขึ้นมาเป็นตัวตนของตนอีก และเห็นถึงสภาวะแห่งนิพพานคือความสิ้นทุกข์ เพราะจิตพรากหรือสำรอกออกจากกิเลสและขันธ์ได้ด้วย การเจริญสติปัฏฐานเป็นทางสายเดียวที่จะทำให้เรารู้แจ้งถึงสัจธรรมเหล่านี้ได้ และเมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งในความจริงดังกล่าวนี้แล้ว จิตก็จะคลายความอยากและความยึดถือในสิ่งอื่นๆที่จิตไปรู้เข้าเป็นลำดับลำดับจนถึงขั้นปล่อยวางความยึดถือในทุกข์คือกายและจิตได้ในที่สุดความทุกข์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้มุ่งปฏิบัติเพื่อให้พ้นไปได้แก่ขันธ์นี้เอง เมื่อใดละอวิชชาคือความไม่รู้ทุกข์เพราะเห็นความจริงแท้ว่า รูปนามมีลักษณะเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นอนัตตา จิตจะสลัดคืนทุกข์ให้กับโลกทันที และไม่หยิบฉวยทุกข์หรือรูปนามใดๆขึ้นมาอีก ส่วนทุกขเวทนาทางกายในชาติปัจจุบันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องแก้ไขผ่อนปรนตามสถานการณ์เป็นคราวๆไป โดยอยู่ในสภาพที่ว่าแม้กายทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์ด้วย ต่อเมื่อสิ้นขันธ์และไม่มีขันธ์ใหม่เกิดขึ้นนั้น นั่นแหละ จึงเข้าถึงความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ